กลับมาติดตามช่วงที่สองนะคะของคนอ้วนอารมณ์เสียนะคะ ก็เช่นเดิมนะคะคุณผู้ฟังช่วงนี้ก็จะมีกูรูด้านเกษตรนะคะ คุณพิเรนจากเรื่องเล่าข่าวเกษตรนะคะ สัปดาห์นี้โอ้ยโอ้โหเรื่องข้าวเรื่องแชมป์ข้าวนี้ดังมาก สวัสดีค่ะคุณพิเรน
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับสวัสดีครับคุณลิลลี่ครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะสัปดาห์ที่ผ่านมานี่โห
โอ้เรื่องร้อนๆหลายเรื่องครับโดยเฉพาะในเรื่องของข้าวนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปที่เรื่องข้าวครับคุณผู้ฟังครับเอ่อเมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ไปมอบนโยบายให้กับทางสภาเกษตรกรแห่งชาตินะครับ
เรื่อง ใช่ ค่ะ อืม
ว่ามีการขับเคลื่อนงานทางด้านเกษตรจะเป็นอย่างไรสภาเกษตรกรแห่งชาติมีความสำคัญนะครับแล้วปีนี้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรืออีกหนึ่งเดือนข้างหน้านี้ครับจะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาตินะครับก็เมื่อวานนี้ท่านนายกก็เลยไปมอบนโยบายการขับเคลื่อนงานทางด้านเกษตรนะครับมีการผลักดันการเกษตรสมัยใหม่ด้วยเทคโนโลยีนะครับวิจัยและนวัตกรรมนะครับเพื่อสร้างรายได้ที่มั่นคงสร้างโอกาสสร้างความเข้มแข็งให้พึ่งพาตนเองได้นะครับแล้วก็ขอให้สภาเกษตรกรตั้งใจทุ่มเททำงานเพื่อประโยชน์แก่สมาชิกเกษตรกรจำนวน ยี่สิบ ล้านคนหนึ่งในคำพูดของท่านนายกรัฐมนตรีที่ผมโค้ดเป็นคำพูดในเพจเรื่องเล่าข่าวเกษตรก็คือว่าท่านนายกบอกว่าเกษตรกรคือรากแก้วของแผ่นดินนะครับซึ่งเป็นคำที่มีความหมายกับพี่น้องเกษตรกรยิ่งเพราะว่าประเทศไทยนี้เป็นประเทศเกษตรกรรมครับคุณลิลลี่คุณฟังฮะ
ค่ะ อืม
เรามีเกษตรกรอยู่ราวๆยี่สิบล้านนะครับอันนี้นี่เป็นยี่สิบล้านนี่ยังยังไม่รวมที่เป็นเด็กๆลูกหลานอีกนะฮะ
ค่ะ
ปริมาณครึ่งหนึ่งของประชากรไทยอยู่ในภาคเกษตรด้วยซ้ำไปนะครับท่านนายกก็บอกว่าเกษตรกรคือรากแก้วของแผ่นดินสภาเกษตรกรเนี่ยเป็นสภาที่มีความสำคัญกับพี่น้องเกษตรกรนะครับก็จะเป็นตัวแทนของพี่น้องเกษตรกรเข้าไปนำเสนอนโยบายนะครับกับทางรัฐบาลก็มีความสำคัญแต่ว่าที่ผ่านมาตัวของสภาเกษตรกรแห่งชาติเองมีปัญหาพอสมควรคุณลิลลี่คุณฟังฮะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เกษตรกรพี่น้องเกษตรกรบอกว่าขาดการมีส่วนร่วมนะครับคือคนที่เป็นเข้าไปเป็นสมาชิก
อืม ค่ะ
สภาเกษตรกรแห่งชาตินี่กับพี่น้องเกษตรกรที่เป็นเกษตรกรจริงๆนี่ มันห่างกัน หลายคนยังไม่รู้เนี่ยครับว่า ในจังหวัดของตัวเองในพื้นที่เกษตรในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยมี มีสภาเกษตรกรอยู่มีตัวแทนพี่น้องเกษตรกรอยู่นะครับ เมื่อวานนี้ท่านนายกท่านก็เลยบอกว่า สภาเกษตรกรเป็นเป็นตัวแทนของเกษตรกรนะเป็นของเกษตรกรโดยเกษตรกรเพื่อเกษตรกร เพราะฉะนั้นวันที่ยี่สิบห้า ธันวาคมที่จะถึงนี้เนี่ยวันคริสต์มาสเนี่ย เอ่อก็ไปเลือกกันนะครับไปเลือกตัวแทนเกษตรกร นะครับเพื่อที่จะไป นำเสนอนโยบายต่างๆทางรัฐบาลนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ต้องจับตามองคุณลิลลี่เพราะว่า ตัวแทนของเกษตรกรนี่ หลายๆอย่างมันก็ สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะ แฝงไปด้วยเรื่องของการเมืองเรื่องของตัวแทนต่างๆซึ่ง เกษตรกรเขาก็ถามคุณพิเรนมาว่าเอ๊ะตกลงว่า สภาเกษตรกร ที่ผ่านมาเนี่ยมีเพื่อใครมีเพื่อเกษตรกรจริงๆจังๆหรือไม่นี่คือคำถามที่คมลึกและก็บาดเข้าไปในหัวใจคุณพิเรนเหมือนกันเพราะว่าเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับคุณผู้ฟังฮะคุณลิลลี่ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ใน ช่วงแรกที่มีการตั้งสภาเกษตรกรแห่งชาติโดยนโยบายเป็นเรื่อง โอ้สวยหรูนะสวยหรูมีการผลักดันกันโดยหลักการเนี่ยเป็นเรื่องดีแต่พอเข้าบริหารงานจริงๆจังๆแล้วนี่
อืม
มันเหมือนกับ เดินคนละทางนะครับ กับพี่น้องเกษตรกรเกษตรกรไปอย่างหนึ่งส่วนใหญ่นะฮะเกษตรกรไปอย่างหนึ่ง สภาเกษตรกรไปอย่างอย่างยกกรณีของเรื่องสามสารให้ฟัง การใช้สามสารอย่างแบนพาราคอต อย่างเรื่องคลอไพริฟอสอย่างเรื่องไกลโฟเซตสภาเกษตรกรนี่
ค่ะ
เขาจะมุ่งไปเรื่องของเกษตรอินทรีย์เรื่องของเกษตรกรรมยั่งยั่งยืนเขาก็สนับสนุนให้มีการ
อืม
แบน สามสารแต่ฝั่งพี่น้องเกษตรกรที่เป็นเป็นภาคการผลิตจริงๆจังๆเขาบอกว่าเอ้ย เกษตรกรยังใช้อยู่ ต้องมีงานวิจัยที่รับรองมากกว่านี้มันก็เลยกลายเป็นข้อโต้แย้งกัน อยู่พอสมควรเหมือนกันเพราะฉะนั้น ระยะเวลาอีกหนึ่งเดือนที่จะมีการเลือกตั้งนี่เสียงหนึ่งที่สะท้อนออกมาก็คือว่า เกษตรกรที่จะไปเป็นตัวแทนนั้นบางคนยังไม่ได้เตรียมตัวเลยนะบางคนยังไม่รู้ว่าจะมีการเลือกตั้งบางคนยังไม่รู้ว่า
ค่ะ
จะตัวเองจะสามารถเลือกตัวแทนตัวเองได้อย่างไร
อืม
มันเป็นเวลาที่เร่งรัดและเร่งรีบ สุดท้ายคำถามก็คือว่าการเลือกตั้งสภาเกษตรกรแห่งชาติที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้มันจะเป็นแค่เพียงพิธีกรรม ในการเลือกตั้ง หรือไม่นะครับสิ่งนี้ทางสภาเกษตรกรแห่งชาติทางรัฐบาลต้องให้คำตอบที่ชัดเจนครับ เอาละครับมาถึง
อืม ก็คล้าย ๆ กับสภาใหญ่อะนะ
เรื่องที่
หรือสภาแต่งตั้งนะ
เอ้าประมาณนั้น
เออ
ประมาณนั้นประมาณนั้นคุณเดลี่แต่แต่มีการเลือกตั้งนะ
อามาดู ค่ะ มาดูเรื่องร้อน ๆ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา หนีไม่พ้นเรื่อง
ครับ
แชมป์ข้าวค่ะ ที่บอกว่าเราเสียแชมป์ให้กับผกาลำดวนกัมพูชา ต้อง ต้องอธิบายแล้ว คุณพิเรนทร์ต้องเล่าแล้วว่า ข้าวไทยกับข้าวกัมพูชามันเบียดเสียด มัน เอ่อ แข่งขันกันมายังไงคะ แล้วเราเป็นแชมป์มาตลอดกี่ปีแล้ว อืม
ครับคือผมต้องเรียนคุณผู้ฟังอย่างนี้ครับว่า ในแต่ละปีสิบ สิบสี่ปีแล้วนะครับที่มีการประกวดข้าวที่ดีที่สุดในโลก ทีนี้พอมีการประกวดนี่เป็นเรื่องของของนักธุรกิจเป็นเรื่องของผู้ประกอบการค้าข้าวเป็นเรื่องของโรงสีนะครับที่ในภาคของพาณิชย์ที่เขาจะมีการจัดประกวดนะครับว่าข้าวของประเทศไหนในแต่ละปี ที่เป็นข้าวที่ดีที่สุดในโลก คำว่าข้าวที่ดีที่สุดในโลกนี่มัน มันยิ่งใหญ่นะมันมัน
ค่ะ
มันเหมือนกับว่ามันเป็นตัวแทนของประเทศชาติเข้าไปกลุ่มประกวด เพราะว่า พอถ้าได้แชมป์ปุ๊บนี่คุณฟังฮะปีนั้นทั้งปีเราประกาศได้เลยว่าเราเป็นแชมป์ปีนี้เราเป็นแชมป์ปีนี้เรามีข้าวที่ดีที่สุดในโลกอยู่ในมือ
อืม อืม
ทีนี้พอมีการประกวดเมื่อวันที่สิบเจ็ด วันที่สิบเจ็ดพฤศเอ่อพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับที่จังหวัดภูเก็ตเราเป็นเจ้าภาพเราต้องบอกว่าเรา
อืม
แพ้คาบ้าน นะครับ ประเทศที่ชนะ ข้าวจากประเทศไทยก็คือผกาลำดวน ผกาลำดวนนี่เป็นเป็นข้าวหอมมะลิของกัมพูชา ที่มีกลิ่นหอมนะครับเม็ดเรียว นะครับสีใสนะครับกลิ่นหอมโดยกรรมการที่เป็นเชฟท่านก็บอกว่า ข้าวของผกาลำดวนของ กัมพูชากับดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้าของไทยเรานั้น โดยรูปลักษณ์ภายนอกนี่ไม่ต่างกันกินอร่อยเหมือนกันความนุ่มเหมือนกันแต่ที่แพ้นี่ คุณผู้ฟังครับมันเจ็บปวดเข้าไปในหัวใจของคุณพิเรน คือ เราแพ้เพราะความหอมเราแพ้เพราะกลิ่น
อืม
เวลาหุงนี่เราสู้ผกาลำดวนไม่ได้ คุณพิเรนเป็นคนบ้านนอกคุณพิเรนที่บ้านปลูกข้าวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้า คุณผู้ฟังครับ หุงข้าวแต่ละทีนี่เชื่อไหมครับว่าหอมไปสามบ้านแปดบ้าน
ค่ะ อืม
หอมจริงข้าวหอมมะลิบ้านเราเนี่ยหอมจริงๆแต่ระยะหลังที่ผ่านมาต้องเรียนคุณผู้ฟังตามตรงเลยว่ากลิ่นหอมมันลดลง
ค่ะ เออ
มันลดลง
เพราะอะไร?
คุณคุณนิลี่รู้สึกไหมว่าว่าข้าวหอมบ้านเรากลิ่นมันลดลง
แหม คือดิฉันคนเมืองนะ ก็ไม่ค่อยได้หุงข้าวเท่าไรอะคุณพิเรนทร์ ส่วนใหญ่ก็ซื้อข้าว เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็ขายข้าวเป็นอะไรนะ ขายข้าวเป็นถ้วย ๆ เออ
อ่าขายข้าวเป็นถ้วยนี่เคยดูไหมเออเคยเคยเออเห็นเขาเปิดข้าวไหมถ้าเป็นข้าวหอมมะลิดั้งเดิมของเรานะ
เออ ใช่ๆ ๆ
ข้าวดอกมะลิเป็นข้าวหอมหรือหรือข้าวขาวมะลิหนึ่งศูนย์ห้าดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้านี่ที่ที่แหล่งผลิตที่ดีที่สุดในโลกที่อยู่ทางอีสานเนี่ย
ค่ะ
เวลาหุงเสร็จเนี่ยมันหอมมากมันหอมตั้งแต่ตอนหุง
อืม
นะครับที่ผมใช้คำว่าหอมสามบ้านแปดบ้านนี่เป็นเรื่องจริงหุงข้าวแต่ละทีเนี่ยคนมันชื่นอกชื่นใจนะมันทำให้เราอยากอยากกินข้าวอ่ะแต่พอแพ้ปุ๊บมันก็มีคำถามเกิดขึ้นมากมายในฝั่งของภาคการผลิตอย่างเกษตรกรเองตัวแทนเกษตรกรออกมาออกมาพูดเลยนะว่าไทยเสียแชมป์หรือไทยได้แชมป์เนี่ยมันไม่ได้มีส่วนอะไรกับพี่น้องชาวนาเลย
ค่ะ เออ
สิ่งที่ชาวนาต้องการจริงๆก็คือข้าวราคาที่ดี
ค่ะ
นะนี่คือเสียงสะท้อนจากพี่น้องเกษตรกรออกมาทั้งตัวแทนเกษตรกรเองทั้งชาวนาเองนะเขาบอกว่าแชมป์ข้าวเนี่ยแม่ไม่รู้จักหรอกสิ่งที่แม่รู้จักแม่อยากได้ก็คือราคาข้าวที่ดีกว่านี้วันนี้ข้าวหอมมะลิในทุกเวลาร้องไห้ราคาเกี่ยวสดขายออกมาสิบบาท
อืม ค่ะ อืม ข้าวเปลือกใช่ไหม?
ความเป็นข้าวเปลือกครับคุณผู้ฟังฮะสิบบาท
อืม เปลือก
นี่คือข้าวที่จากแหล่งผลิตจากแหล่งผลิตที่ดีที่สุดในโลกคือจากทุ่งกะลาข้าวยังราคาสิบบาท
ค่ะ แม่ใหญ่เขาบอกว่า เขา เขาขายได้แค่ สิบ บาท
อ่า
อืม
ทีนี้มันก็มีประเด็นอย่างข้อมูลของภาครัฐแม้กระทั่งเรื่องของการชดเชยจากโครงการประกันรายได้ราคาข้าวของกระทรวงพาณิชย์ประกาศกับราคาข้าวที่ขายจริงในพื้นที่
ค่ะ
มันสวนทางกันมันสวนทางกันต้องยอมรับโดยคือจริงๆแล้วทางพาณิชย์ต้องลงไปดูว่าในพื้นที่ขายจริงเท่าไหร่
อืม
นะครับก่อนที่จะกำหนดราคาคุณพี่เรนก็ก็เกิดคำถามเหมือนกันเพราะว่าเวลาเราลงพื้นที่นี่พี่น้องเกษตรกรถามมาชาวนาถามมาว่าไอ้คุณพาณิชย์นี่เขาเอาราคามาจากไหน
อืม
ทำไมยายขายข้าวได้แค่นี้ พาณิชย์นี่ฟังแต่พ่อค้าอย่างเดียวหรือเปล่า นี่เป็นคำพูดของของชาวนาของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่
ค่ะ ก็มันเรื่องจริงนะขุนพิเรนทร์
ทาง
ลองนึกนะ ถ้าเกิดแม่ใหญ่เนี่ยขายข้าวเปลือกกิโลละ สิบ บาทนะคะ แต่ว่าพอมาแพ็กใส่ถุงเอามาขายนะ ที่คุณผู้ฟังเนี่ยไปซื้อรับประทานกัน ดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ฟังต้องซื้อข้าวเนี่ย บางคนราคาเป็นร้อยอะ ร้อยห้าสิบ
ครับ
ร้อยสามสิบ ก็มี มันขึ้นอยู่กับคุณภาพด้วยนะ
อืม
ขึ้นเมล็ดข้าวด้วยนะ ถ้าเกิดเมล็ดดี ๆ เรียว ๆ สวย ๆ เนี่ย อย่างเงี้ย เออ นี่ ดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ฟังต้องซื้อในราคา
มัน
ห้า กิโล ร้อยห้าสิบ บาท หรือ สองร้อย บาทขึ้น อืม แต่ราคานี่ต่างกันลิบลับเลยนะขุนพิเรนทร์
ต่างครับต่างครับยิ่งยิ่งราคาข้าวที่ส่งออกไปอย่างยังต่างประเทศที่ผมเช็คกับเพื่อนที่ที่อยู่อยู่ทางอเมริกาเขากินข้าวไทยนี่ราคาไม่ได้ถูกนะราคาไม่ได้ถูกแต่พอมาดูพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวนาแล้วนี่ขนาดข้าวหอมมะลิที่ดีที่สุดของบ้านเรายังขายได้สิบบาทข้าวเปลือกนี่ยังขายได้สิบบาทแล้วข้าวชนิดอื่นล่ะข้าวขาวล่ะจะขายได้เท่าไหร่ได้เจ็ดบาทได้แปดบาทแต่ปุ๋ยยาราคาแพงขึ้นทุกวันเพราะฉะนั้นได้แชมป์หรือไม่ได้แชมป์พี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวนาในในต่างจังหวัดเขาบอกไม่ได้เกี่ยวเลยเขาไม่ได้ต้องการแชมป์ได้แชมป์เป็นยี่สิบสามสิบครั้งก็ตามมันจะมีแชมป์แล้วเกิดประโยชน์อะไรถ้าพี่น้องชาวนายังไม่สามารถอยู่ดีกินดีได้ข้าวยังราคาถูกอยู่มันเป็นเสียงสะท้อนที่แรงแรงจนจนหลายฝ่ายต้องออกมาเอ่อทางพาณิชย์เองนะครับคุณผู้ฟังครับทางพาณิชย์เองก็บอกมาว่าการที่เราเสียแชมป์ไม่กระทบกับการส่งออกนี่เป็นเรื่องที่ยืนยันมาเรียบร้อยว่าถึงเราจะเสียแชมป์แต่เราไม่กระทบกับการส่งออกการส่งออกเราก็ยังเหมือนเดิมปีนี้เราส่งออกข้าวคุณผู้ฟังครับเป็นอันดับสองของโลกข้าวที่ดีที่สุดในโลกเราก็มาเป็นอันดับสองสงสัยปีนี้เราจะถือเลขสองเป็นหลักแล้วล่ะครับประเด็นต่อมาที่ที่กลายเป็นประเด็นที่ร้อนขึ้นมาอีกเหมือนกันเมื่อวานนี้มีการประชุมที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับโดยกรมการข้าว
ค่ะ อืม อืม
ได้มีการจัดประชุม ศูนย์ข้าวชุมชนทั้งประเทศเมื่อวานนี้มีงานใหญ่มีงานใหญ่นะครับ ก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนไปเป็นประธานเองแต่ก่อนที่ผมจะเล่าถึง งานแล้วก็ที่มาที่ไปของ งาน ประชุมศูนย์ข้าวเมื่อวานนี้ คำถามของ คุณพี่เรนถามไปว่า ทำไมข้าวไทยแพ้เพราะความหอม มันเกิดอะไรขึ้นกับข้าวหอมมะลิไทย ทางท่านอธิบดี นะครับท่านอธิบดีกรมการข้าวนายณัฐกิจของทิพย์นะครับ ก็ได้เล่าให้คุณพี่เรนฟังหลายอย่างเหมือนกันโดยเฉพาะในเรื่องของทำไมข้าวไทยไม่หอม นะครับท่านก็บอกว่าโดยปกติแล้วนี่ ข้าวขาวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้า ที่เป็น เราเรียกว่าเป็นข้าวนางฟ้าของเรา ประกวดที่ไหนชนะที่นั่น นะครับระดับโลกเราชนะมาเจ็ดครั้งในการประกวดสิบสี่ครั้งครับคุณผู้ฟังฮะ แต่ปีนี้เราแพ้ประกาศลำดวนแพ้ที่ความหอม ย้อนกลับมาว่าข้าวหอมมะลิตระกูลข้าวหอมมะลิที่มีชื่อเสียงที่สุด ในบ้านเราคุณฟังจำดีๆนะฮะมีพันธุ์ ขาวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้า ที่ปลูกในแหล่งผลิตที่ดีที่สุดก็คือในแถบทุ่งโบราณแถบอีสานก็จะมีความพื้นที่เป็นดินทรายและแห้งแล้งพอสมควรนะครับกลิ่นมันจะหอมมากแล้วข้าวอีกตัวหนึ่งก็คือกขสิบห้านะครับ ทีนี้ คำถามที่ถามว่า ทำไมข้าวไทยไม่หอมข้าวไทยหอมน้อยลง ท่านอธิบดียืนยันมาคำหนึ่งก็คือว่า เรื่องของพันธุ์ข้าวโดยเฉพาะพันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้าถ้าเป็นพันธุ์แท้จากกรมการข้าว นักวิจัยของกรมการข้าวนะครับตรวจสอบแล้วไม่มีความแปรปรวนทางสรีระ แล้วก็ทางพันธุกรรม แต่ที่หอมน้อยลงนี่มันมันเป็นเรื่องของ การผลิตหนึ่งต้องดูว่าในพื้นที่มีการปลอมปนไหม นะครับ อันที่สองก็คือว่าเราเกี่ยวข้าวในระยะพลับพลึงหรือไม่ ประเด็นที่สาม นะครับก็คือการให้ธาตุ ล้วนมีส่วนทุกอย่างมีส่วนและที่สำคัญที่สุดคุณผู้ฟังครับ เป็นเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศ มีคำถามว่าหลายคนทำไมบอกว่าที่อีสานข้าวมันหอมมากที่อีสานนี่เหมาะสำหรับการโดยเฉพาะแถวทุ่งกุลาเหมาะสำหรับการปลูกดอกมะลิหนึ่งส่วนห้าที่สุดเพราะว่าโดยธรรมชาติของดอกมะลิหนึ่งส่วนห้านี่ชอบดินทราย แล้วก็มีความแห้งแล้ง ปีนี้เราเจอปัญหาเรื่องของน้ำท่วมครับคุณฟังฮะ คุณลิลลี่ยังพอจำได้นะ เราเจอโนรูเข้าไป
ค่ะ
ทีนี้มันอยู่ในระยะของข้าวที่กำลังจะเก็บสารอาหารเพื่อทำให้ความหอม
อืม
เราเจอฝนปลายฤดูกาลเพราะฉะนั้นปีนี้คุณพี่เรนฟันธงได้เลยว่า จะเป็นอีกปีหนึ่งที่ข้าว ในพื้นที่ของอีสานจะหอมน้อยลง
อืม
เพราะว่า อากาศเป็นเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ กรมการข้าว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ค่ะ
มีการประชุมเมื่อวานนี้ นะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณเฉลิมชัยศรีอ่อน ฟันธง มีคำพูดที่พูดอย่างชัดเจนเลยว่า ข้าวคือสัญลักษณ์ของประเทศไทย เราเคยเป็นแชมป์นับครั้งไม่ถ้วน ทั้งเรื่องของการส่งออก แล้วเรื่องของคุณภาพข้าว ดร.เฉลิมชัยบอกว่าเราเพิ่งเสียแชมป์แต่เราจะทวงแชมป์กลับมา
อืม
เราก็บอกไปยังพี่น้องชาวนาว่า
ค่ะ
ลำพังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ทำอย่างเดียวไม่ได้ทำหน่วยงานเดียวไม่ได้ จะต้อง ร่วมมือกับศูนย์ข้าวชุมชน ร่วมมือกับชาวนา
อืม
จะทวงแชมป์ทั้งในเรื่องของการส่งออกข้าว จะทวงแชมป์ในเรื่องของ คุณภาพข้าวหรือข้าวที่ดีที่สุดในโลกกลับคืนมา
อืมดิฉัน
คำถามใหญ่โจทย์ใหญ่ตัวเบ้อเริ่มครับคุณลิลลี่ครับ
ค่ะ ดิฉันพูดอะไรหน่อยได้ไหม คือ หนึ่ง เอ่อ เวลาเราเอาข้าวไป ประกวดเนี่ย คือถ้าเกิดจะพูดว่า เป็นเพราะว่าฤดูกาล เป็นเพราะว่าผลผลิต เป็นอะไรเงี้ย แต่เวลาเราเอาข้าวไปประกวดเนี่ยคุณพิเรนทร์ เราก็ต้อง ทำพื้นที่ เซตพื้นที่ขึ้นมาว่า พื้นที่นี้เนี่ย คือพื้นที่ที่เราจะปลูกเอาข้าวไปประกวดเนาะ เออ
ครับ
แต่ถ้าเกิดจะบอกว่า ทั้งภูมิภาคข้าวมันไม่หอม มันก็เลยทำให้เสียแชมป์ ดิฉันว่า มันก็ยังเป็นเหตุผลที่ฟังดูแล้ว ยังติดใจอยู่นะ
ไม่ขึ้น
เออ
อ่าฟังไม่ขึ้นใช่ไหม
เพราะว่าเวลา
นี่นี่นี่คือ
เออ เวลาดิฉันจะเอาของไปประกวดเนี่ย ดิฉันก็ต้องหาพื้นที่ที่ดีที่สุดถูกไหม แล้วก็ทำพื้นที่ประคบประหงมอย่างกับ
อือฮึ
ลูกอะ ยิ่งกว่าลูกอะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามาเหมารวมว่า ทั้งฤดูกาลนี่ เอ๊ย ทั้งผลผลิต เอ่อ ของประเทศเนี่ย แล้วบอกว่าเราเสียแชมป์เพราะเรื่องนี้ ดิฉันว่าก็ยัง ยังตะขิดตะขวงใจอยู่นะ อืม
คือคุณลิลลี่ครับมันไม่ใช่แค่คุณคุณลิลลี่ที่ตะกิดตะขวางใจนะฮะ
เออ
แต่มันเกิดคำถามมากมายโดยเฉพาะเพจที่ดูแลดูดูข่าวเกษตรตรงๆอย่างอย่าง
ค่ะ
เรื่องเล่าข่าวเกษตรเจอคำถามนี้
อืม
คำถาม เอาข้าวที่ไหนไปประกวด
เออ ใช่ มันก็ต้อง กรมการข้าวก็ต้องพัฒนา ก็ต้องประคบประหงมให้ดีที่สุดถูกไหม แหม แล้วบอกมาบอก
เออเป็นเป็น ต้องต้องขออนุญาตเรียนคุณลิลีเรียนคุณผู้ฟังอย่างนี้
อืม
เอ่อที่ไปประกวดนั้นเป็นเป็นเรื่องของนักธุรกิจเอาไปประกวดนะครับ
ค่ะ
เอ่อเป็นทางฝั่งของพาณิชย์ไม่ไม่ใช่ฝั่งของกระทรวงเกษตรนะ
อืม อ้อ
ไม่ใช่กรมการข้าวเอาข้าวไปประกวดนะ
อ้าวแปลแปลว่าบ้าน
ต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ไม่ไม่ใช่ชาวนาเอาข้าวไปประกวดนะอันนี้เป็นเรื่องของของพ่อค้าเป็นเรื่องของพาณิชย์
แปลว่า แปลว่า อ้าว แต่ว่าทั้งประเทศมันก็ต้องทำงานร่วมกันไหมล่ะ คุณพิเรน
ก็ประมาณนั้นมันก็ผมก็ถึงถึงเรียนคุณผู้ฟังว่ามันเกิดคำถามกับพี่น้องชาวนาว่า
เออ
ทางพาณิชย์อ่ะเอาข้าวที่ไหนไปประกวดทางผู้ประกอบการอ่ะเอาข้าวที่ไหนไปประกวด
ค่ะ อืม
ข้าวบ้านเรานี่ คือมันไม่แปลกที่มันจะแพ้ปากกาลำดวน
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้มันเป็นเรื่องที่ที่เป็นไปได้ที่จะแพ้ทียี่สิบสี่ของ ของ เวียดนาม
อืม
มันเป็นไปได้ที่จะแพ้ข้าวของลาวแพ้ข้าวของ พม่าของเมียนมา
ค่ะ
แต่ การแพ้ในครั้งนี้นี่มันไม่ใช่วิกฤตนะผมเองมันยังมองว่ามันไม่ใช่วิกฤตแต่มันเป็นโอกาสที่จะทำให้ภาคผลิตเราหันมามอง
อืม
ตัวเอง ทุกๆปีเรามีงบเรื่องของการวิจัยและพัฒนาพันธุ์ข้าว หยิบมือเดียว เอาผมไม่ได้ท้าหรอกผมว่าไม่เกินสองร้อยล้าน แต่ในขณะเวียดนามคุณผู้ฟังครับ
ค่ะ อืม
เวียดนามปีละหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์ คือ สามพัน กว่าล้าน
อืม ค่ะ
เขาทำข้าวอย่างเดียวนะ ข้าวทียี่สิบสี่ที่เป็นขายระเบิดระเบ้อในตลาดโลกตอนนี้นี่
อืม
เป็นข้าวที่มีการวิจัยและพัฒนาขึ้นมา ในขณะที่บ้านเราเนี่ยต้องพูดกันให้แฟร์เลยว่า
อืม
ทุกปีเราก็เอาข้าวหอมมะลิดอกเอ่อข้าวดอกมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเอาเอา นางพญาเราเนี่ยไปประกวดทุกปีทุกปีทุกปี
ค่ะ
ปีหน้าเนี่ยไม่ต้องเอาข้าวดอกมะลิไปประกวดหรอก เอาพันธุ์อื่นไปประกวดดอกมะลิเนี่ยมันสมควรอยู่บนหิ้งแล้วแต่เราต้องทำว่า
อืม
เราต้องหาเหตุผลเมื่อเมื่อเจอเหตุผลว่าทำไมข้าวเรามันหอมน้อยลง เราก็ต้องพันทำพันธุ์ให้มันมันเสถียรขึ้น ดูพันธุ์ให้มีการปลอมปนน้อยลงกรมการข้าวก็ต้องมีงบประมาณที่จะต้องใช้
อืม
ให้กับศูนย์ข้าวชุมชนที่ที่จะทำพันธุ์ข้าวเนี่ยข้าวพันธุ์ดีให้กับพี่น้องชาวนาไปปลูก ในขณะเดียวกันในซีกของพี่น้องเกษตรกรต้องรู้จักพัฒนาตัวเองเหมือนกัน
อืม
ต้องรู้จักคัดพันธุ์ข้าว ข้าวที่ออกจากชาวนานี่ ออกจากมือชาวนานี่ต้องรู้ทุกเมล็ดว่ามันไปไหนยังไง มันคุณภาพดีหรือไม่คุณภาพดีคุณลิลลี่ผมเคยทำนา สมัยก่อนที่ผมทำนาเนี่ยทำนาดำ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยไม่ได้ใช้อะไรหรอกเป็นนาอินทรีย์อย่างที่เขาเรียกกันทุกวัน
ค่ะ
ข้าวทุก ทุกเมล็ดทุกกอเนี่ยเราเกี่ยวมือ เราออกจากมือเราเนี่ยเรารู้เราไปสีแล้วมันหอมมากหอมสามบ้านแปดบ้านตอนนี้สิ่งที่เกิดคำถามในวงการ
อืม อืม
พี่น้องชาวนาก็คือว่า เอาข้าวที่ไหนไปประกวด
อา อะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ คุณผู้ฟังที่สงสัยเรื่องราวที่เรามาคุยกันวันนี้นะคะ สามารถที่จะให้คอมเมนต์ไปได้นะคะ ที่ เอ่อ หน้า เฟซบุ๊ก ของคนอ้วนอารมณ์เสีย หรือว่าสามารถที่จะเข้าไปในเพจเรื่องเล่าข่าวเกษตรของคุณพิเรนได้นะคะ สงสัยตรงไหน อยากรู้อะไรนะคะ ส่งข้อความมาหาพวกเราแล้วพวกเราจะหาคำตอบให้เกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ เกษตรกร เกี่ยวกับเรื่องของเกษตรนะคะ เพราะว่าเรื่องเกษตรเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะ เราต้องรับประทานข้าวทุกวัน เราก็กินผักทุกวัน เราต้องซื้ออาหารทุกวันนะ เอ่อ เราจะได้รู้ต้นตอว่า เอ๊ะ ทำไมข้าวมันแพง พืชผักสวนครัวบ้านเราเนี่ย ทำไมราคาแพง แล้วก็มีความปนเปื้อนเนี่ย หรือว่าเรามีมาตรการในการป้องกันดูแลมากน้อยแค่ไหน วันนี้คนอ้วนอารมณ์เสียเล่าเรื่องข่าวเกษตรต้องหมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ อาทิตย์หน้านะคะ วันนี้ ลิลลี่กับคุณพี่เลนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ